Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการนะครับซื้อเกมบนแพลตฟอร์ม Steam บน PC นะฮะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่แบบซื้อไม่เป็นนะครับก็สามารถทำด้วยกันได้ง่าย ๆ เลยนะท่านผู้ชมนะขั้นแรกนะครับเราต้องมีแอปในส่วนของแอป True Money บนมือถือก่อนนะแล้วก็เติมเงินเข้าให้เรียบร้อยนะครับสามารถเติมเงินเข้า True Money นะฮะได้จากทางเซเว่นหรือว่าธนาคารก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่เนาะวิธีการสมัครเจ้าตัว True Money ก็ผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับจากนั้นนะท่านผู้ชมนะส่วนต่อมานะครับก็ให้เรานะทำการค้นหาเกมที่เราต้องการซื้อนะบนแพลตฟอร์ม Steam เนาะท่านผู้ชมนะ เราก็กดค้นหาได้เลยนะหรือว่าไปกดค้นหาใน Google ก็ได้แล้วเขียนตามหลังว่า Steam นะพี่จะค้นหาเจ้าตัวเกมนะครับตรงนี้นะเห็นไหมช่องตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า the อันนี้ค้นหาชื่อเกมแล้วนะพี่จะพิมพ์คำว่า the before นะท่านผู้ชมนะ the day before ตรงนี้นะครับแล้วกดคลิกเข้าไปได้เลยนะ จากนั้นนะครับเราก็จะเห็นในส่วนของเกมที่เราต้องการที่จะซื้อมาเล่นนะท่านผู้ชมนะแล้วไปที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับนี่มันจะมีคำว่าหยิบใส่ตะกร้านะหรือว่าคำว่าซื้ออยู่เป็นรูปสีเขียวๆตรงนี้นะครับแล้วก็มีบอกราคาอยู่นะเรากดคำว่าหยิบใส่ตะกร้าได้เลยนะครับจากนั้นนะมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะให้เราเลือกนะครับว่าเราต้องการสั่งซื้อให้ตัวเองหรือว่าส่งให้เพื่อนนะครับส่งให้เพื่อนก็จะเลือกคำว่าสั่งซื้อเป็นของขวัญนะพี่จะกดคำว่าสั่งซื้อให้ตัวเองเนาะท่านผู้ชมเนาะกดสั่งซื้อให้ตัวเองตรงนี้ปึ๊บนะมันก็จะเลือกมานะครับว่าให้เราแบบ จ่ายแบบไหนนะครับเราก็กดเปลี่ยนนะวิธีชำระเงินตรงนี้กดคำว่าเปลี่ยนตรงนี้นะครับเปลี่ยน1ครั้งนะครับแล้วก็กดติ๊กตรงนี้นะครับโปรดเลือกวิธีการชำระเงินตรงนี้ติ๊กลงมาแล้วก็เลือกไปในส่วนของ True Money นะ จริงๆจ่ายผ่านธนาคารก็ได้นะครับธนาคารออนไลน์ก็ได้อันนี้แล้วแต่แต่พี่จะจ่ายผ่าน True Money เนาะนี่ตรงนี้นะครับแล้วกดดำเนินการต่อนะฮะ จากนั้นก็กดติ๊กฉันยอมรับตรงนี้นะครับแล้วกดดำเนินไปยัง Smart to Pay นะ ปึ๊บเรามันรอแป๊บหนึ่งนะครับมันจะสลับหน้ามาใหม่แบบนี้เลยนะฮะแล้วมันจะขึ้น QR code แบบนี้นะครับให้เรานะครับเปิดไปที่แอป True Money บนมือถือเรานะเข้าแอป True Money ไปเลยนะครับจากนั้นนะก็ไปกดที่คำว่าสแกนนะเห็นไหมคำว่าสแกนบน True Money เรานะครับนี่สแกนอยู่ตรงมุมบนนะครับเห็นไหม กดเข้าไปสแกนปุ๊บแล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้มันก็จะสแกนให้เลยอัตโนมัตินะ เราก็เล็งไปตรงจุดตรงนี้นะครับ แนะนำให้ต่อเน็ตแรงๆหน่อยนะจากนั้นก็กดจ่ายเงินได้เลยมันจะบอกจำนวนเงินมานะที่เราต้องการจ่ายนะครับ กดจ่ายนะฮะ แล้วก็นี่อ๋อของท่านกรุณาลองใหม่อีกครั้งติดต่อศูนย์บริการเอาโอเคแป๊บหนึ่งนะคนดูนะเอาใหม่เอาใหม่กดจ่ายใหม่อีกรอบนึง
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะลองจ่ายใหม่อีกรอบนึงนะกดสแกนใหม่อีกรอบนึงนะครับถ้ามันเด้งเหมือนเมื่อกี้นะพยายามเติมเงินมาให้พอนะครับ ลองดูนะ รอบนี้ได้ไหม ขึ้นมาแล้วนะครับกดจ่ายได้เลยนะฮะ
เราซื้อเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมนะถ้ามันจ่ายไม่สำเร็จพยายามแบบสแกน 2-3 ครั้งหน่อยนะท่านผู้ชม ถ้าสแกนเสร็จปุ๊บจ่ายเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นแบบนี้แล้วกดบันทึกเสร็จใบเสร็จไปเลยแล้วกดกลับหน้าหลักนะแล้วก็ออกแอปบนมือถือได้เลยนะครับ จากนั้นนะเราจะทำการกดติดตั้งเนื้อหาตรงนี้ได้เลยนะครับกดติดตั้งเนื้อหาตรงนี้นะฮะแล้วก็เลือกพื้นที่ลงนะครับนี่ก็แล้วแต่นะใครอยากลงได้ไหนก็ลงไปนะครับนี่ผมจะกดคำว่าติดตั้งได้เลยนะครับต้องดูด้วยนะว่าพื้นที่ลงเราอ่ะมันมีพื้นที่ว่างนะของผมมันว่าง175กิกเนาะผมก็ติดตั้งได้ผมก็กดติดตั้งนะครับนี่ตรงนี้ฟึบ แล้วมันก็จะขึ้นเริ่มดาวน์โหลดด้านล่างเห็นไหมเรากดเข้าไปดูได้เลยนะเห็นไหมมันกำลังเริ่มดาวน์โหลดนะครับนี่นะฮะเมื่อเริ่มดาวน์โหลดเสร็จแล้วนี่อันนี้ก็คือเสร็จสิ้นวิธีการ ซื้อแล้วนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมเราก็สามารถเล่นได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวิธีการซื้อเกมบนแพลตฟอร์ม Steam นะประจำปี 2024 นั่นเองนะครับสำหรับใครที่แบบว่ามีคำถามยังไงก็กดคอมเมนต์ไม่ได้นะถามในคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าคนดู